้ยยังเสงงานปกติได้ของเรานี่โมถือว่า้มยมันอยากเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้น,นี้นี่การเสงงานนี่มีงวัวนน่กับเสงงานได้เลยนี่เออขากีรี สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ยเสื้อพาพี่น้องมาแวะหลินบันดอนไว้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะราวะาสิพผ้าพี่น้องมาเบิ่งเครื่องใส่ยกตะข้าตะกีของสมัยตะเข้าปฐ婆แกเปิ้นสสยเนาะพี่น้องนั่นคือคบตําเขาคบตําเข่าถือว่าใส่งานปกติคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เสื้อาพี่น้องไปเบิ่งเกียนตี่เนี้ยพอเปินประฮาสื่อมาไว เพื่อมาอนุรักษ์ในดกล้านเบงเนอกเป็นเตียนที่วายัางลอยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องว่าถือวาอยัางดีหลายเติบนะพี่น้องพาพี่น้องไปชมบรรยากาศภายในาบ้นานดนไว้นำกันเนอพี่น้องเนาะในมาทั้งทีเนาะพี่น้องครับเสิแวะไปเสือขี่ซีนำพอเถาเนาะท่วาเพนหาขี่ซีไหว้ยขยให้ลูกค้าท่วาอยากได้มายาเหือเนาะเหือหัวเหือยัง เพิ่นกะหามาเนาะพี่น้องเนาะไว้่าได้กะมาสีิน้ำเพิ่นได้เลยพี่น้องอยู่บ้านดอนไว้เนาะพี่น้องแนี่พี่น้องฮะก็มาหอดแล้วพี่น้องบนเ้ามาเอาชีซนะีเนาะเพื่อนมเมถาวเพื่อนเมถาวอยู่บ้านดอนไว้นะี่ เกือนเพิ่นกับยังเป็นยกเฮือนแบบรุ่นสมัยเก่าอยู่เนาะพี่น้องรุ่นอันยกสูงเนาะพี่น้องเนาะนี่ตีนเสาเก็าสซีมีทั้งลมเนี่ยเป็นตีนปูนนี่พี่น้องเฮือนเพิ่นยังเป็นเฮือนยกเก่าอยู่ เด้ง่ายเพิ่นเอาคีซี่มาให้แล้วพี่น้องเลยคีซี่เพิ่นบดให้เรียบร้อยได้พี่น้องมีแต่ข้าวเมื่อแลวก็ยาโรดพี่น้องมีที่นี่ที่เดียวพี่น้องเลยคีซี่บนด่นเนี่ยบุมีเลยพี่น้องหายากสองโลว่ายายองเสองโลโอ้ยว่านเขาเมาสี่โลอ่ะเอ้เคยชิมเอาเรื่อยย่ดอก <C oughs> หมายควมว่าน้ำตลอดดีดอกะเผยจักบอนเอาเด็ดกิซี่กูมือห้างใหญ่ได้สิบห้ากิซี่มาจนมันเบิดอันอืมเขาใหากับมาขายให้อีกอันนี้นั่นอันนี้คนเจ้าบเบิร์เลยเรียบร้อยมิเตเบย์เมื่อยาเลรอเนาะสบายเลยนี่ซากกลีอันนี้น้ำเบิร์ตเลยเรียบร้อย บเองได้บ่แม่นจมีเครื่องบดได้ีนพี่น้องเป็นใส่คกเข้าเด้อตามขี่ซีนี่ยังมีเช่นเดียสิไปบ่งกอนเดีอ่น้อนจเราโคเข่านะเออหาวยากเลยเออโคโคเข่าโคกเหยียบมัจักอีเลยเนาะโค วุ้ม่มได้เห็นจดกถือเขาไม่เคยเห็นฮ่า,า,า,าวุ้ยากแลยนี่นะเออนี่เด็เอ่อยังใส่งานปกติเนาะนี่นะอันนี้รถวัดจะตำขีนะ่ซี้นะเออเบิ้งเบิ้งเบิ้งกันเด้อพี่น้องนี่โอ้ยใครแต่ว่าใครแตวบบเห็นตอนเราเหยียบตำเนะาะอืมโคกเขายั่งยั่งมีเห็นอยู่ไดเนี่ยเ <c oughs> บิงบ้งเบิง้งกัน อออโอ้โเราเห็ดเราโปกไว้ข้างในด้เออดี่ามเลยท่านเนี่ยแสง,งาปกติเลยได้นี่นะอืมอืมอีเรพี่น้องเพื่อตำนี่เพื่อตำกีซี่นี่กีซี่เอามาเตะกุ๊งกุ๊งยังนี่่นมา มากเลยเพิ่อกะตั้มตั้มแล้วก็ฮอนได้นี่นี่ไปบองมองไปบองบอดนะบ่าท่านด้เห็นแบบสมบูรณ์ได้นี่ได้นี่เป็นชินชวนไปเป็นชินชวนมั่นเลยของเหลานี่ยังปกติเลยนี่หกเข่าขากะลีโะ้อยเนาะ เราขับไหวได้หนีเนองเเยียบนี่เบ๋อเออ้ยไฟกระบอไม่เยียบน้อยๆจดถ่ายดิเออตามไปบึ้งนี่เปเดาดิเอออ่ะ เ้ยยังเสกงานปกติได้ของเราเนี่ยไ่ได้หาชิ้นสำนึยงเด้อบ่ได้มีเ้เบิ่งได้ขีดเท่านี่เนาะคักเลยคักเลยอืมพยตาตำแล้วก็ขับไหวเนาะอืยแล้วอับไหวคัก่อยโอ๊ยเจ้า แล้วเด็กิดซีเทนาแล้วกลับมาใส่งานมันอีกบ้านนี่พี่นนอฮะตำเข่าอะไปลาเดี๋ยวๆกนแล้วกันยังตำอยู่บ่เอ้ตะกี้ยังใส่ตำอยู่ได้พี่น้องตำเข่า แต่ขาแล้วมีองค์ซีและก็บยาเลยเนาะยุกท่านสมัยขุมมือนี่น,นี่แล้วก็ได้ใส่อันคุณประโยชน์มันเดีย๋ยวทำจีซีเดียนะ๋ยด้หนึ่งกลางเลยพี่นองอยู่บ้านนอนวายี่นอนขัดขักขัดแล้วก็มุ้งหนาขักในอะไรอย่างนี้นะ อ้าวนี่ขี้ซี่ก็ได้มากเลยเมื่อก้อนบาทขี้ซี่ก็ได้เร,เรียบร้อยนี่ของง่อแล้วกับคากรลีเนี่เห็นงว้วเกียนอยู่สองตอยูุ่ผูเห็นก็เจ้าจึงงว้อยู่ดอยู่ประทายงว้วเกียนอะ <S <S อ,นนนอะไรอะไรอืม เออเพันเห็ดเป็นอนันอนุราไว้แม่เลยทั้งพุันธลายได้ทั้งมันเมีย,ขยนะเขยเนาะเพื่อนแบบนี้นะยังลายอยู่ไหนเดี๋ยวเพื่อนท่านสมัยใหม่คู่มือนี่นไ,ว,ไ,ว,ไ,ไว้พี่นอ้องได้เสิ้ผ้าพี่น้องไปเบิ่งเกียนเนาะย่างพอเพิ่นสีไว้พี่น้องบนเม่นปูนได้พี่น้องเลยชาวในบ้านเพิ่นว่าเกียนหรือลีเหน็ดนะย่างพอเป็น,รน,น,นพนระห้าสีไว้มาเป็นอัน เอกลากไหวพ่อไห้ลูกร้านพ่อได้เบิง่งพ่อได้หูเนาะวะ่าเกียนมันเป็นอะไรพี่น้องนะเดี๋ยวเฉลภาพพี่น้องมาเบิง่งอันนี้ก็เป็นวัดบันดอนวายเดอพี่น้องนี่ดอนวายใหญ่เดี๋ยวสฉภาพพี่น้องมาเบิง่งเกียนเด้พี่น้องยุตนาานี่ ที่แรกว่าเพิ่อนปนั้นเนาเนาะพี่น้องเกียนแร์แถ่ก็ในบ้านเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ป,ปั้นได้เกียน์ไดลีเลยเพิ่นไปหาซื้อไหวเงา้ยพอซื้อไหวเพิ่นก็มาเห็ดไหวให้ลูกหลานเบิ่งเนาะโอ้โอ้เขาท่าคากเลยพี่น้องนี่นี่นี่นะเกียนท้อคับกลับมาตุก เกียนสมัยใหม่คู่มือนี่ขี่รถไฟฟ้าเออเดะเดะเดพี่น้องโอ้โอคักคกนี่เกียนพี่น้องแต่ว่าอันนี้แหละลูกปันน้นเนาะพี่น้องเป็นลูกปัน่นแต่ว่าเกียนเนี่ยเป็นเกียนอีลีเลยพี่น้องเป็นเกียนใหม่อีลีเป็นของแท้เลยเกียนนี่นี่เด้เป็นใหม่เลยเด้อนี่นี่เดอโอ้ ถือว่าหอยมันอยากเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ผ้ดนี่การใช้งานนี่มีง้วเนี่ก็ใช้งานได้เลยนี่เออคากีลีโอ้ว่าสิบัมีหเห็นเนี่ยได้พี่หนองเกียนนี่เนาะฮาไปเห็นทางได้ก็เห็นมันไปบเบิดเสินชวนไปสินชวนมันเลย หนีมาดอนวายได้เห็นคักหนพี่นอ้องมาประจําแต่โบหินสร้างป่นหือมีพี่นอ้องเน่พอพคุณปะหะฮาสื่อไหวกเกียรน,นยีแต่วกระบหูเนาะพ่นสิว่าจ่ใสพี่น้องถือว่า,อวาโอ้อยถือว่าคุณภาพมีอย่าร้อยไปเส้นตุผมเลยพี่นอ้อง ยังดีร้าย,นยหน่อยพี่น้องเลยมีมงห์ักของเพลงเลยค่ะค่ะค่ะพี่น,อน,น,อน้องนี่ครบพี่น้องเบิ่งนี่ตัวนี้กันยังนั้นนี่ยังใช้งานได้อยู่อันนี้ก็ได้บริหาร งวแทะเนยจะขึ้นที่เด้อดิงมา,ากับพี่ดีนา,นาคียนเหลืองคี้โอ้ จิ้มเจ้าลากมาตรงเอียันได้องยันบ่ท่านเลิกได้ฮะองเยันบ่ท่านเลิกได้หลากมาบอกว่ายอดว่ายอนิดหน่อยนะเฮียนพี่น้องเอาเถอะเอาพี่น้องกระชือเลยับแอะไๆพี่น้องแบตเตอรี่กระชืเบิร์ตเลยพี่น้องเอ้ยเอาฝากฝากซ่องเลยเด้อพี่น้องผู้ใด้ติเขาส้มสองเบาอึ้งเคยกูไทยเนาะ เด็กกันคลิปนาได้พี่น้องไม่นี่กต่สียุดคลิปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องเลยเอาฮักกับสีอาดแต่คนไหวเรลียวเบเรียบร้อยเนาะพี่น,อน,น้องเนาะ่ากับถีว่าเมือน,นี่มากกัเห็นของดีร้ายได้พี่น้องเลยของเกางเ่าของตะกี้พี่น้องแต่เห็นใส่งานปกติเนาะแต่ว่าเกียนนี่ก็ถือว่าใส่งานปกติพี่น้องเลยถ้ามีงวกระเกียน์สองต,ตัวก็ถทอว่าห่วได้ใส่งานหรือได้เกียนนี่ เอาฝากฝาก,กส่องนี่เด้อพี่น้องเอ้าเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย